รายการนี้เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ รายการดีมีสาระและตลก แต่มีพิธีกรลามกและพูดหยาบคาย
วันนี้มาทำอะไรครับผม
วันนี้มาถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ล่าสุดของวง Mushroom Hunter เพลงคนกลัวเมีย
วันนี้มีอะไรพิเศษ
โอ้พิเศษทุกอย่าง เพราะว่าถ่ายทำเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นครั้งแรกและอาจจะเป็นไม่รู้กี่ครั้งที่ได้ถ่ายทั้งครอบครัว แล้วก็พิเศษด้วยการที่เราเป็นมนุษย์ยุคหิน
ทำไมต้องยุคหินนะครับ
ยังไม่มีปูนเขาเลยเรียกยุคหิน เป็นยุคที่แบบว่าใช้หินจุดไฟ เป็นอาวุธอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่มีไดโนเสาร์เพราะว่ามันจะแพง <laughs> แล้วก็เอาแค่แบบคนป่าพอ เนี่ยมันไม่ได้ทำกันง่ายๆนะเว้ย MV อะรู้ป่ะ ดูกันเยอะๆดิ แพงนะเนี่ย เออกว่าจะหาเงินมาทำกันได้อะไม่ได้ตัวละสามสี่พันเนอะตั้งใจดูกันเลยเมียอุตส่าห์ยอมมาเล่นด้วย เดี๋ยวดูติดตามดูดีกว่า เพราะว่ามันจะสนุกมาก เดี๋ยวรอดูตอนนี้เพิ่งเพิ่งเริ่มแต่ง มีอะไรจะบอกกับแฟนแฟนที่เขาจะได้ดูผลงานเราครั้งแรกไหมฮะ บอกว่ารอดู แปลมันเขาพูดภาษายุคหินไง แดะเงี้ย แดะแบบรอดู
ระวังล้มลูกยี่หว่าวิ่งไปไหนไกลเกินไปแล้วลูก
เด็กๆฟังพี่มากเลยนะครับ
เชื่อฟังครับเลี้ยงง่าย หอบกันเลยทีเดียว นี่ดูว่าม้าทำอะไรอยู่ พอแล้วเหงื่อเต็มเต็มหัวแล้วลูก เหงื่อเต็มหัวแล้วลูก
วันนี้ยูจินมาทำอะไรคะ
มาเด็ดดอกไม้ค่ะ
มาเด็ดดอกไม้ แล้วป้าป๊ามาทำอะไรวันนี้
ป๊าป๊ามาแสดงหนังละครค่ะ
แล้วหนูไม่แสดงด้วยเหรอ
ไม่แสดงเลย
แต่หนูต้องแสดงด้วยนะ
โอเคไม่โอเค
อ้าวโอเคหรือไม่โอเค
โอเค
อันนี้ดอกอะไรรู้ไหม
ดอกเข็ม
รู้จักด้วย ยี่หว่ารู้จักไหมดอกอะไร
ดอกเข็ม ดอกไหว้ครู
สวัสดีครับ
อยู่ไหนพี่ ตอนนี้เราอยู่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ที่ The Pine Resort ปทุมธานีใช่ไหม <laughs>
วันนี้มาทำอะไรครับผม
วันนี้เรามาถ่าย MV เพลงใหม่กันครับ เป็นเพลงที่ชื่อว่าคนกลัวเมีย
เราต้องแต่งตัวเป็นอะไรนะวันนี้
คนป่า ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงนะ ยังไม่ได้แต่งเหมือนกันตอนนี้ ลุ้นๆอยู่
นี่คือผู้ชายที่ทำให้ผมต้องมายืนอยู่ตรงนี้เพราะว่าเขานั่งเก้าอี้ผม
อ้าวขอโทษครับ
ไม่ใช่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 โจ๊กโซคูลเล่นภาพยนตร์อย่างเป็นทางการเรื่องแรกก็คือคนนี้นะฮะ เอ ที เอ็ม เออรักเออเลอร์ตามมาด้วย ไอ ไฟ Thank you Love you
ฮะ
และล่าสุดฮะเขาเป็นคนดีไซน์ MV นี้ขึ้นมาฮะพี่เมษ ธราธรครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ทำไมตอนที่ผมเอากระดาษเปล่ามาให้บอกว่าอยากจะให้คิด MV ให้หน่อยอะไรทำให้เกิดเป็นอย่างนี้ฮะ
ผมฝันครับ
เฮ้ย
แต่ฝันอีกเรื่องหนึ่งไม่เกี่ยวกัน
ฝันว่า หนวดจะหลุด
<laughs> ยังเช้าอยู่ไม่ได้เตรียมอะไรมาไม่นึกว่ามาถึงจะเจอเลย
หนวดจะหลุด หนวดจะหลุดหนวดจะหลุดแล้วจะได้จะได้พักผ่อนไงทีเดียว
เออ อ๋อโอเคไม่เป็นไรเรื่อยๆเพลงน่ารักครับก็เลยอยากให้ MV มันน่ารักด้วย
ทำไมต้องย้อนยุคไปย้อนไกลเลยอะ
ก็มันจะได้ดูแบบผิดปกติหน่อยๆซึ่งเหมาะกับพี่โจ๊กดีนะครับในความผิดปกติ จริงๆแล้วฝนเป็นคนสั่งมาฝนบอกอยากได้แบบนี้
ซับซ้อนนั่นเนี่ยอุ้ยมองเลยมองเลย
<laughs>
เขาคิดแหละนะฮะว่าตอนแรกโทรมาเล่าให้ฟังบอกว่าเรื่องราวจะไปเมียเข้าใจผิดว่านอกใจ
เออ
แต่สุดท้ายแล้วไปซื้อเครื่องประดับ
ใช
มาให้เมียกับผู้หญิงคนนั้นเป็นคนขาย
่ นี่คือเรื่องใน MV นะไม่ใช่
ใช่ไม่ใช่เรื่องจริง
เออ
แล้วพี่เมย์ก็บอกว่าแต่เรื่องที่เล่าให้ฟังน่ะมันไม่ใช่ยุคนี้นะ คือยุคนี้
นี้ยุคคนป่า
ซึ่งหาเงินกันเกือบปีเลย <laughs> นะครับผม
ใช่ จนผมแทบจะลืมไปแล้วผมคิดอะไรทิ้งไว้แล้วก็ได้ผู้กำกับมือดีคนหนึ่งมาช่วยทำนะครับ
มาช่วยเพราะว่าวันนี้อยู่ได้แบบไม่เต็ม
อยู่ครับอยู่ได้ทั้งวันแต่ว่าช่วงนี้จะยุ่งหน่อย
อ๋อ อ่าเลยต้องมีคนช่วยแหละเพราะว่าถ้าคิดคนเดียวไม่ไม่ทัน
ใช่ ใช่
คนนั้นก็คือ
คือมิสเตอร์เยเมน the director ครับ
เยเมนนี่มันชื่อเขาจริงหรือว่าเป็นฉายาครับ
เป็นชื่อเขาจริงๆครับ
เขาเป็นคนไทย
เขาเป็นคนไทยครับกวาดรางวัลมาแล้วหลายๆเวที
ชื่อว่านัก ทำไมเขาชื่อเยเมนภาษาอะไร
นี่ไงมาแล้วพูดถึงมาเลย
และผู้ชายที่กำลังเดินเข้ามาอยู่นี่นะฮะขอต้อนรับมิสเตอร์เยเมน ผู้กำกับ
ใช่
สวัสดีครับ
ท่านหนึ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทักทายแฟนๆแนะนำตัวนะฮะในวงการนี่ผู้กำกับมือดีที่จะกำกับ
สวัสดีครับ
MV นี้นะฮะ
เยเมนฮะวันนี้เราจะมาลุยยุคหินกัน
ครับผม
กวาดรางวัลมาแล้วหลายเวที
อะไรฮะ
เวทีประกวดตัดขนหมา เวทีประกวดตำส้มตำ
ดาวน์โหลดอยู่เหรอ
เช้าอ่ะเฮ้ยเด็กที่ไหนวิ่งเล่นอ่ะเก็บไปก่อน
ลูกผม
อ๋อเหรอลูกเหรอ
เออวันนี้มีอะไรจะพูดเกี่ยวกับมิวสิกวิดีโอเพลงนี้บ้างครับ
ก็วันนี้มาลุยกันในป่าที่ดูจะเป็นเราจะย้อนวัยกันไป
ย้อนยุคเขาย้อนยุค
ใช้คำใช้คำว่าย้อนวัย
ย้อนยุค ย้อนวัย
ย้อนวัยมันมันไม่พอ
ย้อนวัยไม่ทันไม่พอ
ย้อนยุคครับ ย้อนยุคกันไป
เดี๋ยวไปเป็นมนุษย์ยุคหิน
หลายพันปี
ซึ่งแน่นอนว่าแต่ก่อนเนี่ยมนุษย์แต่ก่อนไม่มีเกงในใส่แน่นอน
อืม
ซึ่งเราก็อยากให้แบบพี่โจ๊กเนี่ยเขาแบบรู้สึกถึง character นั้นจริงๆที่เห็นอยู่นี่คือข้างในเปล่าๆเลยนะเปล่าๆเลย
เวลาวิ่งแล้ว feel แบบ ต้องบอกเลยนะว่าตอนนี้ผมเดินขากระเพกแล้วเพราะทำตามที่พี่เมย์บอกโอ้โหฟาดขาเวลาวิ่งอะฟาดขา
อ๋อเพราะว่า เหมือนขาที่สามเลยว่างั้นเถอะเวียเมื่อกี้เลย
ปาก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 
ถึงว่าผมได้ยินเสียงตั้งแต่ปากซอยเลยเสียงเลยมันตีกัน
มิสเตอร์เยเมนนี่ต้องถามนิดนึงว่ารู้สึกยังไงครับตอนพี่เมธโทรมาชวนอ่า
ใช่
cancel สายเยอะไหม
พอพี่เมธชวนมาก็บอกว่าเรื่องราวเนี่ยน่าสนใจ แล้วก็หลังจากนั้นก็เลยได้ไปคุยกับพี่เมธครับพอฟังเพลงฟังเพลงก็ชอบแล้วพี่เมธเล่าว่า setting อยู่ในยุคหินนี้แบบว่าภาพมันน่าจะสนุกมาก
อยากทำไหมฮะ
อยากทำเลยฮะ
<laughs> นะวันนี้ขาดไม่ได้เลยนะฮะมิสเตอร์เยเมนยังไงครับร้านญี่ปุ่นเรา
ร้านญี่ปุ่นไปสิครับอาทิตย์หน้าได้เลย
เปิดหรือยัง
เปิดแล้วเปิด
ลูกค้าโอเคไหม happy ไหม
เติมเติม
เฮ้ย
อย่าลืมไปนะฮะ
ทาวน์อินทาวน์
ใช่
อยู่แถวไหนฮะ
อร่อยอร่อย
เผื่อคนไปแบบมีสาวหลงรักเผื่อไปแล้วเผื่อ
ชื่อร้านว่ามาโกโคโลนะครับเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นสไตล์แบบดื่มก็ได้กินก็ได้เพลงก็มีอ่าดนตรีก็เพราะบางวันอาจไปอาจจะได้เจอเต๋อฉันทวิทย์นะครับ
นี่
อาจจะได้เจอซันนี่นะครับ
โอ้
ได้เจอพี่โจ๊กนะครับ
เจอพี่เมธด้วย
ครับผมว่างๆผ่านไปก็แวะทานกันได้นะฮะ
ได้นะฮะก็มีอะไรก็เดี๋ยวก็มาคุยกันแล้วกัน
เดี๋ยวจะต้องเชิญครัวเชฟบร๊ะไปออกหน่อยนึงไม่รู้พี่โจ๊กว่าหรือเปล่า
ไป ไป
อ่าฮะ
แน่นอนเลยล็อกคิวเลยครับ
โอเค
ก็เดี๋ยวเราไปดูเบื้องหลังกันว่าเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวต้องบอกเลยว่า
เออ
ฟาดขา ครับผม
อะไรกินไม่ได้
อะไรนะ
อะไรกินไม่ได้
คิกกับผู้
ขี้
อันนี้ออก แพ้นี่คืออะไรน้ำยา
น่าจะกันยุงครับ
อะไร
ครีมโท
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกหยุดหยุดหยุดเล่นเกมแป๊บนึง
ขี่อะไร
จูนเริ่มเละแล้วเริ่มไปกันใหญ่แล้ว
ขี้มีขี้
ตอนแรกดีแล้วเอามา
ป่ามีนาฬิกาด้วยครับ
เตรียมถอดครับพี่
เราจะมีนาฬิกาจะมีรองเท้าไนกี้
ตอนรู้สึกเป็นตัวเองไหม
ไม่ค่อยครับ
มันก็เหมือนที่ตอนอยู่บ้านไม่ใช่เหรอ
ใช่เหรอมีความคันเหมือนอยู่กับขนแมวมันแบบไปล่าแมวมาแล้วแบบเอาหนังแมวมา ถูตัว
ยุคนั้นนี่สักร้านไหนครับนุ
สักร้านช่างหินใช้หินสักนะครับไม่ใช่ใช้เข็มนะตอนนุสักใช้หินหินแล้วก็มันจะมาเหลาเป็นแท่งเล็กๆให้เท่าเข็มแล้วก็สักใช้หินสักนะ หมึกอันเนี้ยหมึกอันเนี้ยมันจะทำมาจาก หินหินดำอะครับเข้ามาฝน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 ผสมน้ำ
เรื่องราวเลย
เป็นตัวเป็นตา
ใช่ใช่เวลาเนี่ยเวลาลงสีใช่ป่ะครับสีเขียวเนี่ยก็จะเอาหินสีเขียวมามาผสมน้ำมาฝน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 
กินหลุมแล้ววันนี้กินหลุม
ถามพี่แพะดู
แหมโยนไปนะโอ้กินไม่ทันเลย
แม้มีคนสวยเข้ามากี่คน ฉันไม่เคยสนเลยในสายตา อย่าเอาแต่หึงไปเลยเมียจ้า ต่อให้ดาราก็ไม่มีหลุม เพราะเธอเท่านั้นที่ดีต่อใจ ไม่มีคนไหนที่จะเหมือนเธอ และจะซื่อตรงต่อกันเสมอ ถ้านอกใจเธอให้ขาดใจตาย
เก่งมากยูจิน ยี่หวาเก่งมาก ยี่หวาสนใจน้องคุยค่ะ เด็กๆเด็กๆปลามาแล้ว เฮ้ยตัวใหญ่มายี่หวา
ฉันไม่เคยสน
ขณะนี้เวลาบ่ายโมงยี่สิบแปดนาทีนะฮะตอนนี้เราอยู่กับมือคีย์บอร์ดนะฮะส่วนด้านขวานี่ก็เป็น มือคีย์หนวก แม่ ส่วนนี้ฮะมือกีตาร์ครับ อันนี้ลูกสาวยี่หว่าเมื่อกี้การแสดงที่หนูได้ถ่ายทำไปหนูคิดว่ามันดีไหมคะ
ไม่ดี
เพราะว่ายี่หว่านั้นแสดงไม่ออกนะฮะส่วนตอนนี้กำลังติดหนวดเพิ่มไม่ควรพูดอะจริงๆแล้วกาวกำลังเชื่อมตัวนะฮะส่วนซอนนี่เป็นไงบ้างฮะหนวดนี้รำคาญไหม
สุดๆครับเหมือนเอาเอาสกอตไบรท์มายัดปากตลอด
เหรอแล้วทำไมทีข้างล่างเราไม่รำคาญอ่ะ
มันคงอยู่มานานมั้งครับ
มีน้ำวิเศษที่กินไม่ได้
เริ่มดี
มันพิเศษยังไงครับน้ำนี้
เป็นสลาม
ยังไง
จับตัวกันเป็นก้อนตั้งนานแล้ว
เปิดทีเดียวหลุดเลย
ให้ป้าป่ากินได้ไหม
ไม่ได้ ใส่ทิชชู่เข้าไปนะ
เดี๋ยวไปดูกันถ่ายทำต่อครับ
มาดูหน่อยมาดูหน่อยวันนี้ความเรียบร้อยความเรียบร้อยของของกองกองถ่ายเป็นไงบ้างเป็นที่น่าพอใจนะผมว่าเพลงนี้น่าจะทำกำไรกับเราประมาณพันล้านบาท ต่อเดือนนะเดือนหน้าได้ไปเที่ยวยุโรปอีกแล้วเนี่ย
เด็กสองคนอยู่ที่มือกีตาร์เลย
ดูดิเห็นยังเห็นยัง
ไม่ไม่ขอลองขอลองน้องสองคนเกาะขาพี่พี่พี่บอสได้ไหมพี่พี่โจ๊กขอโทษนะครับพี่ขอขอพี่โจ๊กขยับนิดนึงพี่ ขอดูน้องๆขอขอดูน้องๆสองคนเกาะขาเป็นยังไงครับแบบกอดกอดเลยกอดเลย
เลยทั้งหัวใจแม้มีคนสวยเข้ามากี่คน ฉันไม่เคยสนเลยในสายตา อย่าเอาแต่หึงไปเลยเมียจ้า ต่อให้ดาราก็ไม่มีหลุม เพราะเธอเท่านั้นที่ดีต่อใจ
ครับ
พี่ต้องรอคิวนะคะเปิดเพลง
พี่โจ๊ก ฝน
แม้มีคนสวยเข้ามากี่คน ไม่เคยสนเลยในสาย
คัดครับคัดครับ
ตีแรงมาก ถ้าไม่ใช่โฟมกูตายไปแล้ว ดูดูดู
ฉันไม่เคยสนเลยในสายตา อย่าเอาแต่หึงไปเลยเมียจ้า ขนาดดารายังไม่มี
รู้สึกยังไงบ้างยากไหมเล่น MV อย่างเป็นทางการ
ก็รู้รู้สึกได้อยู่
ได้ไหมคิดว่าคิดว่าตัวเองทำได้ไหม
ได้เพราะว่ามันไม่ต้องแบบพูดเยอะไง
ไม่ต้องพูดเยอะนะถ้า acting ได้เห็นบอกว่าถนัดทางดราม่าเครียดๆเนี่ยเล่นได้ดีแต่สดใสไม่ค่อยได้เพราะอะไร
ไม่รู้ว่าปกติแบบเป็นคนทำหน้าเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบหน้าเฉยๆหรือแบบอะไรเงี้ยถนัดถ้ายิ้มบางทีกลัวว่าหน้าแตกๆอะไรเงี้ยตลกอะไรอย่างเงี้ยไม่สวยอะไรเงี้ยเออ
เยี่ยมมากครับวันนี้ หัวใจของเพลงครับ คนกลัวเมีย ถ่ายทำเสร็จแล้วทันเวลาเป๊ะๆต้องบอกว่ากองถ่ายเขามืออาชีพจริงๆนะครับผมขอขอบคุณทุกฝ่ายที่มีส่วนร่วมใน MV นะครับเจ้าภาพด้วยนะฮะขอบคุณ เอ เอส นะฮะขอบคุณพี่วีนะฮะขอบคุณน้องพิกขอบคุณพี่เมธขอบคุณพี่เยเมนแล้วก็ทุกคนที่อาจจะจำชื่อไม่หมดที่อำนวยความสะดวกนะฮะค่ายคลิปพิซาวอาจารย์จิ๊ฟเยอะมากเลยนะฮะขอบคุณมากครับเราทำได้แล้วนะฮะ Mushroom Hunter คนกลัวเมียนะฮะทุกคนเหนื่อยมากแล้วก็เป็น production ที่ทุ่มเทและยิ่งใหญ่มากจริงนะครับฝากติดตามด้วยนะครับขอให้วง Mushroom Hunter นั้นอยู่ในหัวใจคุณด้วยครับขอบคุณครับ ก่อนที่กระบวนการความคิดจะไปถึงการกำกับ MV อะไรทั้งสิ้นเลยเนี่ยต้องเริ่มจากการทำเพลงก่อนนะฮะกับเจ้าของค่ายและโปรดิวเซอร์ของเรา Audio Jiffy คนนี้นะฮะ มีอะไรจะพูดถึงเพลงคนกลัวเมียที่ได้ทำงานไป
คือดนตรีอะไม่ยาก
ครับ
ยากตรงโจทย์ตรงที่เฮ้ยเราจะทำยังไงวะให้เป็นคนกลัวเมียซึ่งจริงอ่ะคนที่เขียนเนื้ออันนี้เขียนออกมามันไม่ไม่ใช่คนกลัวเมียไงก็เลยต้องฝืนนิดนึง
ยากมากต้องบอกว่าการฝืนอารมณ์ทำ
จริงแล้วกลัวเมียปะ
โอ้โห
ไม่กลัว
เรียกว่ากลับบ้านไปเนี่ยนะทะเลาะกันเนี่ยเรียกว่าเมียเนี่ยคานเข่ามาหา
เหรอ
ใช่เพราะว่า
เคารพเรา
ผมหมอบอยู่ใต้เตียงแล้วลากขาออกมา อุ้ยอุ้ยบึ้มบัมบึ้มบัมบึ้มบัม อ่าฮะสำหรับฝั่งค่ายคลิปพิซาวอยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆครับเพลงนี้
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ทำไมคนตีขิมนี่ตัวเล็กนี้ทุกคนเลยเหรอ
เราอะเวลาแซวก็แซวให้ครบทุกคนเลย
เดี๋ยวมีคนน้อยใจ
ใช่อ่าฝากเพลงหน่อยฮะเจ้าของค่าย
ไม่มีอะไรอยากฟังก็ฟังคือใครไม่ฟังก็ถือว่าพลาดนะ
อะ
ในชีวิตนี้ครั้งหนึ่ง
นะครับผม
ว่าจะได้มีเพลงที่มีขิมมีซอมีอะไรอยู่ในเพลงไทยสากลครับใครจะทำบ้างมันไม่ค่อยมีอ่ะ
คันตัวครับฝากนะครับเพลงนี้คันตัวเมียครับ คนกลัวเมียนะครับกับพวกเรานะครับมัชรูมฮันเตอร์คลิปพิซซ่าไปสัมภาษณ์ผู้กำกับ ผู้กำกับท่านนี้นะที่ทำให้งานนั้นลุล่วงไปตามเป้าตาม timing เป๊ะเป๊ะเป๊ะทุกอย่างที่ขอได้หมดเป็นการร่วมงานที่สมบูรณ์แบบจริงๆครับพี่เยเมน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มีอะไรที่พูดเกี่ยวกับมิวสิกวิดีโอนี้บ้างครับ
ก็ถือว่าเป็นผลงานกำกับหลังจากที่ไม่ได้ทำมาในรอบหลายปีงานนี้เริ่มจากเริ่มต้นจากพี่เมธพี่เมธก็วางโปรเรื่องกับพี่โจมาก่อนแล้วทีนี้ผมมา adapt ต่อ
ครับ
เพลงก็จริงๆถือว่าเป็นการทำงานที่สนุกมากกับวงครับวงทุกคนรักการแสดงมากครับ รักการแสดงทุกคนรวมทั้งครอบครัวพี่โจก็รักการแสดงทุกคนครับผมขอยืนยันนะ
ขอบคุณมากครับ
อยากอยากขอให้รอชมครับการแสดงของ Mushroom Hunter แล้วก็ครอบครัวพี่โจครับ
ครับฝากผลงานของพี่เยเมนเช่นกันครับเพลงคนกลัวเมียฮะ
ครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เขาถึงกำกับได้เนาะ